อ่าหลังจากที่เรารู้วิธีเขียนไอโซเมอร์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปแนวข้อสอบเกี่ยวกับไอโซเมอร์นะคะ ก็แบบที่หนึ่งนะคะ ข้อสอบเนี่ยก็จะออกประมาณว่า จะกำหนดสารให้มาแล้วบอกว่า สารที่กำหนดให้เนี่ยเป็นไอโซเมอร์กับสารใดนะคะ ข้อสอบก็จะถามประมาณนี้นะคะ ซึ่งสารที่เป็นไอโซเมอร์กันเนี่ยก็จะได้แก่ดังนี้นะคะ ก็อันแรกนะคะ คู่แรกก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะมีหมู่ฟังก์ชันก็คือ โอ เอช ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เนาะ อ่าสำหรับอีเทอร์เนี่ยก็จะเป็น O อยู่ตรงกลางแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งสูตรโมเลกุลของแอลกอฮอล์แล้วก็อีเทอร์เนี่ยก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง ก็จะเหมือนกันกับแอลเคนเลยนะคะ แต่ว่าที่พิเศษเนี่ยก็จะมี ออกซิเจนเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเป็น แบบนี้แล้วกันเนาะ ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี เอช สอง แล้วก็เป็น โอ เอช ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ อ่าสำหรับอีเทอร์ก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี เอช สอง โอ แล้วก็เป็น ซี เอช สาม แบบนี้ใช่ไหมคะ เราลองนับจำนวนคาร์บอนดูซิว่ามันตรงกันไหม อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สาม ใช่ไหมคะ เป็น ซี สาม เอช ก็จะเป็น สาม เป็น ห้า เป็น เจ็ด เป็น แปด ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ซี สาม เอช แปด อ่า แล้วก็ออกซิเจนหนึ่งตัวใช่ไหมคะ อ่าสำหรับของอีเทอร์เนาะก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม อ่า เป็น ซี สาม ไฮโดรเจนก็ สาม เป็น ห้า เป็น แปด ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ซี สาม เอช แปด แล้วก็เป็น O เนาะ O อ่า ซึ่งมันก็จะเป็นอ่าไอโซเมอร์กันเนี่ยก็คือสูตรโมเลกุลเดียวกัน แต่ว่าสูตรโครงสร้างกันต่างกันใช่ไหมคะ แปลว่าแอลกอฮอล์เนี่ยกับอีเทอร์เนี่ยก็จะเป็นไอโซเมอร์กันเนาะ เมื่อเราแทนสูตรโมเลกุลนะคะก็ n เนี่ยคือสามใช่ไหมคะ n คือสาม ให้ n เท่ากับสามอ่าเมื่อเราแทนค่าลงไปมันก็จะได้ตรงกันก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง แบบนี้ใช่ไหมคะอ่าถ้าแทนสามเข้าไปเนาะมันก็จะเป็นสามคูณ เป็นสองคูณสาม สามเนี่ยก็คือ n แล้วก็บวกสองก็จะได้เท่ากับแปดใช่ไหมคะ ก็จะตรงกันกับสูตรโมเลกุลนี้เนาะอ่าสำหรับแอลดีไฮด์นะคะก็จะเป็น ซี เอช โอ เนาะ แล้วก็คีโตนก็จะเป็น ซี โอ ใช่ไหมคะสำหรับสูตรโมเลกุลเนี่ยก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ไฮโดรเจนเนี่ยจะหายไปสองตัวเนาะแล้วก็จะมีออกซิเจนหนึ่งตัวใช่ไหมคะซึ่งยกตัวอย่างเช่น อ่า อันนี้จะเป็นแอลดีไฮด์ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นคีโตนเนาะ ซี โอ อยู่ตรงกลาง ก็จะเป็น ซี เอช สาม เมื่อเรานับจำนวนคาร์บอนกับไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจนนะคะ ก็จะพบว่าคาร์บอนเนี่ยก็จะมีสาม แล้วก็ไฮโดรเจนเนี่ยก็จะมีอยู่หกตัวเนาะ แล้วก็ O เนี่ยจะมีอยู่หนึ่งตัว อ่า สองตัวนี้ก็สามารถเขียนสูตรโมเลกุลได้แบบนี้ ได้เป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น มาที่ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นคาร์บอกซิลิกนะคะ แล้วก็เอสเตอร์นะคะ อ่า คาร์บอกซิลิกเนี่ยก็จะเป็น ซี โอ โอ เอช ใช่ไหมคะ แล้วก็เอสเตอร์เนี่ยก็จะเป็น ซี โอ โอ เนาะ อ่า ยกตัวอย่างก็ ซี สาม เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ ซี เอช สาม คาร์บอกซิลิกก็จะได้แบบนี้ แล้วก็สำหรับเอสเตอร์เนาะ มันก็จะได้ ซี เอช สาม แล้วก็ C เมื่อทำเป็นสูตรโมเลกุลเนาะ เราก็จะนับได้เป็น C N H สอง N O สอง เมื่อเรานับเป็นสูตรโมเลกุลเราก็จะได้ C สาม H หก O สอง ก็จะเข้ากับสูตรโมเลกุลสูตรนี้เลยนะคะ อ่า เข้ากับตัวนี้เนาะ ซึ่งข้อสังเกตนะคะ อ่า หมู่ฟังก์ชันหรือโครงสร้างที่จะทำให้ไฮโดรเจนหายไปสองอะตอมได้แก่นะคะ ก็จากอันนี้เนาะ จาก ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองนะคะ ก็กลายมาเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เนาะ ทั้งสองตัวเลย แปลว่ามีไฮโดรเจนหายสองตัวใช่ไหมคะ ซึ่งจากการสังเกตเนาะ ที่ไฮโดรเจนหายจะสังเกตว่า อ่า แอลดีไฮด์ คีโตน คาร์บอกซิลิก แล้วก็เอสเตอร์เนี่ย จะมีพันธะคู่ ดังนั้นก็ข้อสังเกตที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นพันธะคู่เนาะแล้วก็อันดับที่สองก็คือหมู่ฟังก์ชันที่มีคาร์บอนนะคะ นักเรียนสังเกตดูอันนี้นะ อ่า แอลกอฮอล์เนี่ยจะเป็น โอ เอช ใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีคาร์บอนเนาะ แล้วก็อีเทอร์เนี่ยตรงหมู่ฟังก์ชันมันอะก็จะมีแค่ O ตัวเดียว แต่พอเป็นแอลดีไฮด์ คีโตน คาร์บอกซิลิก เอสเตอร์นะคะ ก็จะมีคาร์บอนอยู่ในหมู่ฟังก์ชันด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อมีคาร์บอนในหมู่ฟังก์ชันเนี่ย ก็จะทำให้ไฮโดรเจนหายไปสองตัวนะคะ อ่ะสำหรับข้อที่สามนะคะ ก็จะเป็นโซ่ปิดตามที่ครูเคยบอกไปเนาะว่าแขนมันจะหายไปยังไงนะคะ โซ่ปิด อันนี้จะไม่รวมกับอ่าของพันธะสามนะคะ เพราะว่าพันธะสามเนี่ยจะไม่ได้หายไปสองอะตอมเนาะ พันธะสามเนี่ยมันหายไปสามอะ มันหายไปสี่อะตอมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เลยมีแค่พันธะคู่แล้วก็หมู่ฟังก์ชันที่มีคาร์บอนแล้วก็เป็นโซ่ปิดนะคะ อันนี้เขาบอกว่าสองให้จำนวนไอโซเมอร์เมื่อโจทย์กำหนดสารมาให้เช่น ตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าจงบอกจำนวนไอโซเมอร์ของ ซี สี่ เอช สิบ โอ อ่า จากที่เราก็ลองแทนดูนะคะ ก็ อ่า n เป็นสี่เนาะ ถ้าแทนค่าก็เป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น สอง เอ็น อ่า คูณสอง สี่ สองเป็นแปด อ่า แปด แปลว่าต้องบวกอีกสองค่ะ ถึงจะได้สิบ แปลว่าหมู่ฟังก์ชันเนี้ยเนี่ย ก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง โอ แปลว่าไอโซเมอร์ที่สามารถเป็นไปได้เนี่ย ก็จะเป็นแอลกอฮอล์กับแอลดีไฮด์อ่ะ เป็นแอลกอฮอล์กับแอลดีไฮด์เนาะ แล้วก็เขียนนะคะ เขียนว่าจำนวนของ ซี สี่ เอช สิบ โอ เนี่ยมีกี่ตัว ของแอลกอฮอล์เนี่ยมีกี่ตัว แล้วก็ของแอลดีไฮด์มีกี่ตัว แล้วเราก็บวกกันนะคะ เอาจากที่เราเรียนมาเนาะ คืออันนี้ใคร ใครจำจำนวนได้ก็จำนะคะ แต่ใครจำไม่ได้ก็ค่อยเขียนเอาเนาะ แต่ปกติก็จะเขียนเอานะคะ เพราะว่ามันเยอะเนาะ เดี๋ยวก็จะสลับกันไปสลับกันมาผิดเปล่าๆนะคะ ก็อันนี้ก็เพื่อความรวดเร็วก็กลับมาดูที่เราเขียนไว้นะคะ สำหรับแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอนสี่อะตอมเนี่ย ก็จะมีสี่ไอโซเมอร์นะคะ มีสี่ไอโซเมอร์เนาะ แล้วก็ของอีเทอร์เนี่ย ซี สี่ เนี่ยก็จะมีสามไอโซเมอร์ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะเป็นสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดไอโซเมอร์ อ่ะ แปลว่าจำนวนไอโซเมอร์ของ ซี สี่ เอช สิบ โอ เนี่ยจะมีเจ็ดไอโซเมอร์ ถ้าเขาไม่ได้กำหนดมานะว่าเป็นของแอลกอฮอล์หรือแอลดีไฮด์ แปลว่าเขาให้ทำทั้งสองตัวนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขา กำหนดมาให้เนาะแบบสมมุติว่ากำหนดว่าจงบวกจำนวนไอโซเมอร์ของ ซี สี่ เอช สิบ โอ ของแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ เราก็จะตอบแค่ว่าเป็นสี่นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ระบุมาเขาแค่แค่สารหรือว่าสูตรโมเลกุลมาแค่นี้เราก็ต้องหาทั้งของแอลกอฮอล์แล้วก็ ของอีเทอร์นะคะ อันนี้ไม่ใช่แอลดีไฮด์นี่เป็นอีเทอร์ มาดูที่ตัวอย่างที่สองนะคะ เขาบอกว่าสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งมีสูตรโมเลกุล ซี สี่ เอช สิบ โอ ซึ่งเป็นแอลดีไฮด์แล้วก็เป็นคีโตนเท่านั้น ซึ่งอันนี้เขาก็จะ fix มาให้เลยนะคะว่าจะเป็นแอลดีไฮด์กับคีโตนเนาะ แล้วเขาก็ถามว่าสารนี้จะมีสูตรโครงสร้างที่เป็นไปได้กี่สูตรนะคะ หรือว่าถ้าแปลตรงๆก็คือ ถามว่าจะมีกี่ไอโซเมอร์นะคะ ก็แอลดีไฮด์เนี่ยมี หมู่ฟังก์ชันก็คือ ซี เอช โอ ใช่ไหมคะ สำหรับคีโตนก็จะเป็น ซี โอ แบบนี้เนาะ อันดับแรกก็ของ ซี สี่ ใช่ไหมคะ ทำเป็นโซ่ตรงก่อนเนาะ ของแอลดีไฮด์เนี่ยก็จะเป็น C ซี โอ แบบนี้นะคะ ซึ่งของแอลดีไฮด์เนี่ย C ซี โอ เนี่ยก็จะเลื่อนไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า แบบนี้แบบที่หนึ่งเนาะ สำหรับแบบที่สองก็จะเป็น แบบนี้ อ่า แล้วก็ ไม่สามารถ ทำเป็นตัววิ่งสองตัวได้เนาะ เพราะว่ามันไม่มีที่เกาะ แปลว่าแอลดีไฮด์เนี่ยจะมีสองสูตรโครงสร้างหรือสองไอโซเมอร์นะคะ อ่า สำหรับของคีโตนนะคะ ก็จะเป็นอันดับแรกทำเป็นโซ่ตรงก่อนใช่ไหมคะ อ่า ก็จะเขียนได้แบบเดียวเนาะ เพราะว่ามันไม่สามารถเลื่อนมาตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นตัวเดียวกันเนาะ แสดงว่าของคีโตนเนี่ยเป็นไปได้อีกหนึ่งโครงสร้างใช่ไหมหรือเป็นหนึ่ง ไอ เนาะ ดังนั้นแปลว่าสองบวกสามแปลว่าโครงสร้างของ ซี สี่ เอช สิบ โอ เนี่ยจะมีสามไอโซเมอร์นะคะ สองบวกหนึ่ง อ่า มาที่ข้อสามเขาบอกว่าสารประกอบชนิดหนึ่งประกอบด้วยคาร์บอนเท่ากับ สามสิบจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไฮโดรเจนเท่ากับ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ไอโอดีนเท่ากับ หกสิบสี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถามหาจำนวนไอโซเมอร์ของสารประกอบดังกล่าวเป็นเช่นไรนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ อันนี้เนี่ย เขาจะให้หาสูตรอย่างง่ายใช่ไหมคะ ในเรื่องอ่าของเคมีม สี่ เทอมสองเนาะ เรื่องสูตร empirical นะคะ ก็การหาสูตรอย่างง่ายเนาะ จำได้ไหมคะวิธีหาทำยังไง ก็จะเป็นคาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็เป็นไอโอดีน จากนั้นก็เขียนจำนวนเปอร์เซ็นต์ลงมาเนาะ ก็จะเป็น สามสิบจุดสามหนึ่ง แล้วก็เป็น ห้าจุดห้าห้า ไอโอดีนก็จะเป็น หกสิบสี่จุดหนึ่งสี่ เนาะ จากนั้นก็หารด้วยจำนวนมวลโมเลกุลนะคะ C มวลมวลโมเลกุลคือ สิบสอง ไฮโดรเจนคือ หนึ่ง ไอโอดีนก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า จากนั้นก็หาคำตอบออกมา สำหรับคาร์บอนเนี่ยก็จะได้ สองจุดห้า นะคะ ไฮโดรเจนก็จะได้ ห้าจุดห้าห้า สำหรับไอโอดีนนะคะก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนาะ จากนั้นวิธีก็คือนำจำนวนตัวที่น้อยที่สุดไปหารเพื่อนใช่ไหมคะ น้อยที่สุดก็จะเป็นไอโอดีนเนาะ แล้วก็เอาค่าของไอโอดีนก็คือ สองจุดห้า เนี่ยมาหารทุกตัวนะคะ อ่า แน่นอนหารตัวเองก็จะได้หนึ่ง สำหรับของไฮโดรเจนเนี่ยก็จะได้ สิบเอ็ด คาร์บอนก็จะได้ ห้า นะคะ อ่า แปลว่าเราได้สูตรอย่างง่ายออกมาแล้วก็คือเป็น ซี ห้า เอช สิบเอ็ด ไอ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาเทียบกับสูตรของ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เนาะ เอช สอง เอ็น บวกสอง นะคะ แปลว่าไฮโดรเจนเนี่ยหายไปหนึ่งตัวใช่ไหมคะ จากสูตร ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง ไฮโดร บวกสอง ไฮโดรเจนเนี่ยจะหายไปหนึ่งตัวเนาะ แปลว่า I เนี่ยมาแทนไฮโดรเจนหนึ่งตัวนั้นนะคะ ซึ่งแปลว่ามันต้องเป็นโซ่ตรงเนาะ อ่า เป็นโซ่ตรง จากนั้นลองเขียนสูตรโครงสร้างก่อนนะคะ ก็จะเป็น C อ่า สำหรับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอาไอโอดีนไปไว้ตรงไหนวิธีนะคะ ก็คือต้องเอาไอโอดีนไปไว้ท้ายสุดนะคะ คือเขาไม่ได้กำหนดบอกมาเนาะว่าให้เอาให้เขาไม่ได้ให้แบบสูตรโครงสร้างแบบย่อหรือว่าสูตรโครงสร้างแบบเส้นและมุมมาเนาะ เขาให้เป็นแบบสูตรโมเลกุล อ่า ให้เป็น คือเราหามาได้มันเป็นสูตรโมเลกุลนะคะ ดังนั้นก็ต้องเอาไอโอดีนเนี่ยไปไว้ที่ท้ายสุดแล้วก็ fix อยู่ที่เดียวไม่สามารถเลื่อนได้นะคะ อาจากนั้นก็เขียนสูตรโครงสร้างหาไอโซเมอร์นะคะ อ่า เขียนสูตรโครงสร้างหาไอโซเมอร์เนาะ อันดับแรกเป็นโซ่ตรงใช่ไหมคะ ต่อมาก็จะทำเป็นตัววิ่งหนึ่งตัวเนาะ ก็จะได้ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ แปลว่ามีสาม อันนี้เป็นหนึ่ง อ่ะ จากนั้นก็เป็นตัววิ่งสองตัว ก็จะเหลืออยู่ C อ่ะ ก็แบบแรกก็จะขึ้นคู่กันแบบนี้ใช่ไหมคะ ได้หนึ่งที่เนาะ ได้หนึ่งแบบเนาะ ก็จะเป็นตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ได้หนึ่ง จากนั้นขึ้นต่อกันแบบนี้นะคะ ก็ได้หนึ่งที่ใช่ไหมคะ เพราะว่า อ่า มันคนละตัวกันเนาะ คาร์บอนกับไอโอดีนคนละตัวกันนะคะ ดังนั้นก็จะไม่เกินตา เกินหน้าเกินตาเพื่อนเนาะ ก็แบบนี้นะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งแบบนะคะ หนึ่งแบบ จากนั้นก็ อ่ะ จากนั้นก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้ตรง ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้เนาะ แปลว่าอันนี้ได้อีกสองแบบเนาะ แปลว่าของสูตรโมเลกุล ซี ห้า เอช สิบเอ็ด ไอ เนี่ย ก็จะได้อยู่ ได้แปดไอโซเมอร์นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบงองูเนาะ อ่า จำไว้นะคะ ถ้าเขาให้ตัวอื่นมาที่ไม่ใช่หมู่ฟังก์ชันที่เราเรียนมาเนาะ หมู่ฟังก์ชันก็จะมีออกซิเจนกับไนโตรเจนใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่ได้ ถ้ามันมีนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ อ่า อย่างเช่นจะให้ไอโอดีนมา คลอรีนมา หรือโบรมีนมาแบบนี้นะคะ ก็ให้ fix ไว้ท้ายแถวแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าสาร A เป็นสารอะโรมาติกที่มีวงเบนซีนอยู่ในโมเลกุล มีสูตรโมเลกุลเป็น ซี แปด เอช สิบ จะมีกี่ไอโซเมอร์ เขาบอกว่าเป็นอะโรมาติกใช่ไหมคะ อะโรมาติกเนี่ยก็คือวงหกเหลี่ยมเนาะ มีพันธะคู่สลับกับเดี่ยว ซึ่งมีสูตรก็คือเป็น ซี หก เอช หก ใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเราทำเป็นสูตรโครงสร้างแบบย่อเนาะ มันก็จะได้เป็น ถ้าเราเทียบจาก ซี แปด เอช สิบ เนี่ย คาร์บอนก็จะหายไปสองตัวเนาะ แสดงว่าสองตัวนั้นน่ะ ก็คือจะเป็นโซ่กิ่งนะคะ อ่า เป็นโซ่กิ่งก็สองตัวเนาะ แปลว่าเป็นโซ่กิ่งสองตัวนะคะ ก็ อ่า ใส่แบบนี้เนาะ อ่า หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เราลองนับคาร์บอนกับไฮโดรเจนดูซิว่ามันจะครบไหม อันนี้ก็จะเป็น ซี เอช สาม นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซี เอช สาม แล้วก็ระวังแขนเกินก็เอาไฮโดรเจนออกนะคะ ตรงที่มีกิ่งมาเกาะเนาะ อ่า แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นับจำนวนคาร์บอนกับไฮโดรเจนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็แปลว่ามีคาร์บอนแปดอะตอม สำหรับไฮโดรเจนก็จะเป็น สาม เป็น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ก็เป็น ซี แปด เอช สิบ นะคะ ก็เราก็จะมาเริ่มเขียนไอโซเมอร์กันนะคะ ครูเขียนเป็นสูตรโครงสร้างแบบเส้นและมุมนะคะ เพราะว่าจะได้เขียนง่ายเนาะ แบบแรกจะได้แบบนี้แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สอง ก็คือแบบนี้เนาะ แบบที่สาม อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เราก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ แบบ อ่า เอามาอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถทำได้เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้นะคะ ดังนั้นมันได้สุดแค่ถึงตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือต่อขึ้นสองชั้นนะคะ อ่า ต่อขึ้นสองชั้น ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบเดียวเนาะ เพราะว่าจะเกาะที่ไหนถ้าเราหมุนไปมันก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ แสดงว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสี่ไอโซเมอร์นะคะ อ่า มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ก็เขาบอกว่าสารที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นสารประเภทใด แล้วก็มีสูตรทั่วไปอย่างไรนะคะ อ่า ก็สูตรทั่วไปหรือว่าสูตรโมเลกุลเนาะ ก็ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็เป็นประเภทอะไรคะ ซี โอ โอ เอช ก็คือคาร์บอกซิลิกเนาะ อ่า เป็นคาร์บอกซิลิก อ่า สูตรโมเลกุลเนี่ยก็ถ้าจะให้ง่ายนะคะ ก็เทียบจาก ซี เอ็น เอช สอง เอ็น นะคะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เนาะ ซึ่งคาร์บอกซิลิกเนี่ยก็จะมีพันธะ เอ่อ ก็จะมีคาร์บอนอยู่ในสูตรโมเลกุลเนาะ ดังนั้นก็จะมีพันธะคู่ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าไฮโดรเจนเนี่ยจะหายไปสองตัวเนาะ จากนั้นก็ดูสูตรโครงสร้างอื่นๆนะคะ ก็คือพวกนี้เนาะ ก็เป็นพันธะเดี่ยวหมดเลย แปลว่าไฮโดรเจนหายแค่สองตัวใช่ไหมคะ จาก ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง ก็จะกลายเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ สอง นะคะ หรือว่านักเรียนจะจำของคาร์บอกซิลิกก็ได้นะคะว่า อ่า คาร์บอก ถ้าเป็นคาร์บอกซิลิกเนี่ยก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ สอง นะคะ หรือว่าจะเทียบจาก ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง แล้วก็มาดูจำนวนคาร์บอนหรือว่าจำนวนพันธะคู่ในหมู่ฟังก์ชันนะคะ อ่า มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยเห็นแต่คาร์บอนกับไฮโดรเจน แล้วก็เป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด แปลว่าเป็นแอลเคนใช่ไหมคะ อ่า เป็นแอลเคน แล้วเขาถามหาสูตรโมเลสูตรโมเลกุลเนาะ แอลเคนมีสูตรโมเลกุลก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองนะคะ มาดูข้อต่อมานะคะ ก็ อ่า ข้อแปด ยกตัวอย่างข้อแปดแล้วกัน เห็น O อยู่ตรงกลางแบบนี้ แปลว่าเป็น อีเทอร์ใช่ไหมคะ อ่า เป็นอีเทอร์เนาะ แต่ว่าเป็นอีเทอร์โซ่ปิดเนาะ เป็นอีเทอร์ อ่า วงเล็บด้วยว่าเป็นโซ่ปิด อ่า เนื่องจากอีเทอร์เนี่ยไม่มีคาร์บอนอยู่ในหมู่ฟังก์ชันใช่ไหมคะ แต่ว่าไฮโดรเจนจะไม่หายก็จะเป็นสูตรเต็มเลยก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง ใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากข้อนี้มันเป็นโซ่ปิดนะคะ โซ่ปิด ดังนั้นโซ่ปิดก็ไฮโดรเจนจะหายสองตัวใช่ไหมคะ จาก ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง ก็จะกลายเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ นะคะ อ่า ต่อมาข้อไหนดี อ่า ต่อมาก็ อ่า ยกตัวอย่างข้อยี่สิบเจ็ดแล้วกันเนาะ อ่า ให้ทายอันนี้มีสูตรโมเลกุล อ่า มีหมู่ฟังก์ชันกี่ตัว มีสองใช่ไหมคะ ก็อันนี้เป็นคาร์บอกซิลิก สำหรับอันนี้เป็นอะโรมาติกนะคะ อ่า ก็เขียนได้สองอันก็คือ คาร์บอกซิลิก กับอะโรมาติก อ่า สำหรับสูตรโมเลกุลก็เทียบจาก ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง เนาะ แต่ว่าอันดับแรกก็มาดูจำนวนไฮโดรเจนที่หายก่อนนะคะ ก็พันธะคู่ อ่ะ พันธะคู่ หายสอง โซ่ปิด หายสองใช่ไหมคะ อาจจะดูว่าเป็นพันธะคู่หรือจะดูว่ามีจำนวนคาร์บอนในหมู่ฟังก์ชันก็ได้นะคะ ดูได้สองแบบ แต่ว่าที่ดูง่ายมันให้สูตรแบบนี้มา ถ้าดูง่ายก็ดูพันธะคู่เนาะ ก็ อ่ะ ก็อันดับแรกดูพันธะคู่นะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แปลว่ามีพันธะคู่สี่ที่ แปลว่าคูณสี่ ก็แสดงว่าพันธะคู่เนี่ยจะทำให้ไฮโดรเจนหายไปแปดตัวนะคะ สำหรับโซ่ปิดเนี่ยมีวงเดียวเนาะ วงเดียวดังนั้นก็เลยกลายเป็นหายสองนะคะ ก็สรุปเป็นสองนะคะ แปลว่ามีไฮโดรเจนเนี่ยหายสิบตัว อ่า แล้วก็มาเทียบจากสูตรโมเลกุลนะคะ ก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองนะคะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง เนาะ มันหายไปสิบเนาะ จากนั้นก็ ลบ ลบไปสองก็จะเหลือแปดใช่ไหมคะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เนี่ย แปลว่าไฮโดรเจนเหลือแปดและแสดงว่าต้องเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบแปดนะคะ สูตรโมเลกุลก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบแปดเนาะวันนี้นะคะจะมีการบ้านก็คือตั้งแต่หน้า สามสิบ จนถึงหน้า สามสิบสาม นะคะ ก็จะให้เป็นการบ้านนะคะ ก็จะให้ทำใน สาม คาบเลยนะ ก็คือวัน วันศุกร์สองคาบเนาะ แล้วก็เป็นวันอังคารอีกคาบหนึ่งนะคะ ก็ให้ส่งภายในวันอังคารนะคะ ในคาบนะคะ